สวัสดีครับ รายการพระเครื่องเมืองสยาม 88 นะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 9 นะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมได้รับคำแนะนำแล้วก็คอมเมนต์จากเพื่อนๆพี่ๆทางบ้านนะครับ ว่าให้ปรับปรุงเรื่องคุณภาพของกล้องนะครับของภาพนะครับ เพราะว่าพอดูจากเวลาคลิปของผมแล้วภาพจะไม่ชัดนะครับ ตอนนี้ผมได้แก้ไขแล้วนะครับและปรับปรุงนะครับ เดี๋ยวเชิญพี่ๆครับ ติดตามได้เลยนะครับ รายการที่ 1 นะครับ รายการที่ 1 วันนี้นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ผมเปิดตลับให้ดูนะครับ ดูหน้าองค์พระท่านชัดๆเลยนะครับ องค์ที่ 1 นะครับ ด้านหลังนะครับ องค์ที่ 2 นะครับ องค์ที่ 2 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ อีกองค์นะครับ ดูมวลสารกันเลยนะครับ ดูมวลสารใกล้ๆนะครับ คราบเก่านะครับ คราบกุ รอยย่นนะครับ รอย ความธรรมชาตินะครับ ผมลงกล้องให้ดู เนี่ยครับ พี่ๆน้องๆคนไหนสนใจก็ติดต่อผมนะครับ ทักไลน์ผมนะครับ หรือว่าโทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 085-517-0187 นะครับ ครับรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 3 นะครับ เป็นสมเด็จเกศชโยพิมพ์ ฐาน 7 ชั้นนะครับ องค์นี้มีคราบลักนะครับ องค์ที่ 3 นะครับ ดูเลยนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติครับ เส้นซุ้มนะครับ ด้านหลังนะครับ องค์ที่ 3 นะครับ องค์ที่ 4 นะครับ องค์ที่ 4 เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ผมให้ดูเลย ดูชัดๆนะครับโอ้แตกลายงานนะครับ สวยนะครับ ธรรมชาตินะครับ องค์ที่4นะครับ ดูด้านหลังนะครับ องค์ที่5นะครับ โอ้องค์ที่5นี่คลาสสิกครับ ผิวออกโทน เหลืองนะครับ ดูได้เลยนะครับองค์ที่5องค์ที่5นี่คราบกุสวยไหมครับ ธรรมชาตินะครับคราบน้ำมันคราบเกสรนะครับ องค์ที่5นะครับ มาที่องค์ที่6นะครับองค์ที่6นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้วครับพระเครือวันนะครับ พิมพ์หลังแบบนะครับ พี่ๆพิจารณากันได้ด้วยครับพี่ๆน้องๆพิจารณาดูได้เลยนะครับ ดูความสวยนะครับ องค์ที่6นะครับโทษทีองค์ที่6องค์ที่7นะครับ องค์ที่7ก็หลวงปู่แก้วนะครับปิดตาหลังแบบนะครับ ดูมวลสารเลยนะครับ องค์ที่7นะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ องค์ที่7องค์ที่8นะครับ เป็นปิดตาหลังแบบเหมือนกันนะครับองค์ที่8นะครับ ดูคราบความเก่าเลย นี่นะครับพิจารณาดูได้เลยนะครับพี่ๆน้องๆ ชอบกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับทักไลน์ผมมาได้เลยหรือโทรนะครับ หลังยันแบบนะครับ สวยงามครับ องค์ที่9นะครับ องค์ที่9ก็ หลังยันเถาะครับเป็นปิดตาเหมือนกันนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ หลังยันเถาะนะครับองค์นี้ ดูเลยนะครับ องค์ที่9นะครับปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ หลังยันเถาะนะครับ องค์ที่10นะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วเหมือนกันครับ หลังยันเถาะอีกองค์นึงนะครับหลังยันนะครับ ดูความสวยงาม องค์ที่10นะครับปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับวัดเกลือวัน มาที่องค์ที่11นะครับองค์ที่11นี้เป็นพระคงลำพูนพิมพ์เล็กนะครับ เปิดให้ดู นี่นะครับพี่ๆน้องๆนะครับชมความสวยนะครับของพระเนื้อดินนะครับชอบกดติดตามช่องผมนะครับแอดไลน์ผมนะครับ amut888 นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 085-517-0187 นะครับ ติดต่อผมได้นะครับ ทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งรูปให้นะครับเพื่อให้พี่ๆนะครับ พิจารณาแล้วก็ชอบนะครับ แบ่งปันเบาๆนะครับ รายการที่11นะครับ รายการที่12นะครับพระคงลำพูนครับพิมพ์เล็กครับอีกองค์นะครับ ดูความสวยงามนะครับ อ๋อองค์นี้ผิว ครับ ดูใกล้ๆสวยเลยนะครับ ความธรรมชาติของพระในดินนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ครับด้านหลังนะครับ มันเลยครับมันหมึกเลยนะครับ องค์ที่12นะครับองค์ที่13นะครับ พระคงลำพูนครับพิมพ์เล็กอีกองค์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความเอกลักษณ์ขององค์แต่ละองค์นะครับ อันนี้องค์ที่13นะครับ องค์นี้ก็ผิวธรรมชาติสวยนะครับ หน้าองค์นี้ท่านจะเล็กหน่อยนะครับ จะเป็นหน้ากลมเหมือนองค์อื่นนะครับองค์อื่นหน้าจะออกใหญ่ๆเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับของพระแต่ละองค์นะครับ องค์ที่14นะครับเป็นพระคงลำพูนครับอีกองค์นะครับ พิมพ์เล็กนะครับ องค์ที่14นะครับพี่ๆพิจารณาดูนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ องค์นี้จะหน้าใหญ่หน่อยนะครับ ฟอร์มเต็มครับองค์นี้เขาเรียกว่าฟอร์มเต็ม บึกครับองค์นี้บึก ดูด้านหน้านะครับ องค์ที่14นะครับ องค์ที่15นะครับองค์ต่อมานะครับเป็นปิดตานะครับ วัดสะพานสูงนะครับ เป็นปิดตาตุ๊กตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ ผมให้ดูนะครับความสวยขององค์นี้ อ๋อผิวผงคุกลักนะครับ ลงรักนี่ถึงยุบเลยครับเก่าสวยนะครับ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาสงสัยแต่สนใจนะครับติดต่อผมได้เลย ผมให้ดูชัดๆนะครับ โอเค ครับนี่ครับผิวดูใกล้ๆนะครับ ผิวแห้งมันเลยนะครับ ความเก่าของรักนะครับ ปิดตาตุ๊กตาครับวัดสะพานสูงนะครับ องค์ที่16นะครับ องค์ที่16นี้เป็นพระนางพญานะครับ เนื้อดินนะครับ พระกุนางพญานะครับผมให้ดูความสวย นี่ครับดูใบหน้าชัดๆนะครับ คราบดินคราบกุนะครับ องค์ที่16นะครับพระนางพญานะครับ มาที่องค์ที่17นะครับ17เป็นพระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวผมเปิดตลับให้ดูเลย ครับ ความธรรมชาตินะครับ ดูความสวยของผิวพระนะครับผิวด้านหลัง ผมลงกล้องให้ดู เนี่ยครับ พี่ๆน้องๆดูตามนะครับ ถ้าชอบก็ทักไลน์ผมมาได้เลยติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับราคา ทุกรายการที่ผมแบ่งปันเบาๆนะครับหลักร้อยนะครับ ครับ พระซุ้มกอนะครับ17นะครับพระซุ้มกอนะครับองค์ที่18นะครับ องค์ที่18ก็พระซุ้มกอครับอีกองค์นะครับ สวยงามเลยครับองค์นี้18นะครับ ดูความสวยนะครับ พระซุ้มกอนะครับ เนื้อดินนะครับ ดูความสวยใกล้ๆนะครับ มีคราบนะครับ องค์ที่18นะครับพระซุ้มกอนะครับ องค์ที่19นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคนะครับ หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ไก่หางสามเส้นนะครับ องค์ที่19นะครับดูความธรรมชาตินะครับของพระเนื้อดินนะครับ ผมส่องให้ดู องค์ที่19นะครับหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ไก่ครับหาง3เส้นนะครับ ดูด้านหลังเลยนะครับ ดูมวลสารนะครับ ความแห้งของเนื้อดินนะครับ องค์ที่20นะครับ องค์ที่20นี่เป็น ขุนแผนผงพายกุมารครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เนื้อชมพูนะครับตะกรุด2ดอกนะครับ ผมเปิดให้ดูนะครับ ผิว ครับผงพายกุมารนะครับเนื้อชมพูนะครับ ครับ เส้นสายสวยงามชัดเจนนะครับ กลีบบัวกุมารทองนะครับซุ้มนะครับ ตะกรุด2ดอกนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อชมพูรายการที่20มาที่รายการที่21นะครับ เป็นรูปหล่อครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ดูนะครับ ดูความสวย เม็ดลูกตานี่คมชัดนะครับ ดูฐานนะครับ ครับรายการที่21นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ มาที่รายการที่22นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีด05นะครับเป็นพิมพ์ทอจุดนะครับ ผมส่องกล้องให้ดูนะครับ ตัวทอนะครับ ด้านหลังนะครับ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือ05นะครับ รายการที่22ครับรายการที่23นะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ ปี2500นะครับ เป็นกิ่งนะครับ เนี่ยครับ รูปหล่อนี้แบ่งปันเบาๆนะครับ ทักมาถามได้นะครับ หรือแอดไลน์ผมแล้วก็โทรมาได้เลยนะครับ โทรมาถามได้เลย กิ่งหลวงพ่อโสธรนะครับ ปี 2500 นะครับ รายการที่ 23 รายการที่ 24 นะครับ เป็นรายการสุดท้ายนะครับ เป็นพระหลวงพ่อโสธรเหมือนกันนะครับ สามเหลี่ยมนะครับ พิมพ์2หน้านะครับ พี่ๆน้องๆดูได้เลยนะครับ ดูความธรรมชาตินะครับของรูปหล่อ ผิวเนื้อทองเหลืองนะครับ ทองผสมนะครับ ดูรอยตัดนะครับดูรอยตะไบฐานนะครับ สวยงามเป็นธรรมชาตินะครับ รายการที่ 24 นะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ พิมพ์2หน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีพระมานำเสนอ 24 รายการนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนชอบพระของผมก็ติดต่อผมมาได้ที่ทางช่อง LINE นะครับ amut888 นะครับ หรือเบอร์โทรผมนะครับ 085-517-0187 นะครับ ผมยินดีให้บริการนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าพี่คนไหนไม่สะดวกโอนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ที่ EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ